สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยนันท์ น้ำคำนะครับ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สองศูนย์สี่ นะครับ วันนี้จะมาทำแบบทดสอบเปลี่ยนเลขฐานนะครับ ข้อแรกก็จะเป็นจงแปลงเลขฐานสองฐานนี้ให้เป็นเลขฐานสิบนะครับ ดูวิธีทำกันเลยครับ วิธีทำนะครับ ครับ อย่างแรกครับ เอาแต่ละตัวของในวงเล็บนี้ครับ มาคูณสองครับ แยกออกมาทีละตัวครับ ตัวแรกก็เป็นศูนย์ใส่คูณสองเป็นวงเล็บแบบนี้นะครับ แล้วก็บวก แล้วก็ศูนย์อีกตัวหนึ่งครับศูนย์คูณสองแล้วก็หนึ่ง หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าตัวครับ แล้วก็เขียนเรียงกันไปเก้าตัวหนึ่งคูณสองครับ บวกหนึ่งคูณสองบวกหนึ่งคูณสองบวกหนึ่งคูณสองหนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วครับ เลขห้าตัวครับ เขียนแบบนี้ให้ครบเก้าตัวเลยนะครับ อันดับแรกได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองสี่หกเจ็ดตัวแล้วครับ บวกอีกสองตัวนี่ตัวที่แปดตัวที่เก้านับอีกทีครับว่าครบหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็บวกที่เหลือคือศูนย์คูณสองบวกหนึ่งตัวสุดท้ายครับหนึ่งคูณสองนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราใส่เลขยกกำลังไปที่ตัวตัวเลขที่ตัวเลขสองนะครับ คือใส่ในวงเล็บนะครับ ไม่ใช่มาใส่นอกวงเล็บครับ เราจะเริ่มจากศูนย์แล้วก็หนึ่งคือเราเริ่มจากศูนย์นะครับ ไม่ใช่เริ่มจากหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และเก้านะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ แล้วก็เท่ากับลงมาครับ แล้วก็เราก็เอาแต่ละตัวนี้ครับ คูณกันแล้วก็ไปบวก ครับ คูณออกมาก่อนนะครับ อันดับแรกศูนย์คูณสองศูนย์คูณสองยกกำลังสิบสองนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ก็ใส่ลงมาเลยครับ บวกศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เหมือนกันครับ ก็บวกนี่ครับหนึ่งคูณสองยกกำลังสิบ สองยกกำลังสิบได้หนึ่งพันยี่สิบสี่ครับหนึ่งพันยี่สิบสี่บวกสองยกกำลังเก้าได้ห้าร้อยสิบสองนะครับ บวกสองยกกำลังแปดได้สองร้อยห้าสิบหกครับ บวกสองยกกำลังเจ็ด ร้อยยี่สิบแปดครับ บวกสองยกกำลังหก หกสิบสี่นะครับ บวกสองยกกำลังห้า สามสิบสองครับสองยกกำลังสี่ สิบหก บวกสองยกกำลังสามครับ ได้แปด บวกสองยกกำลังสองได้สี่ครับ นี่ก็ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ครับ ใส่ลงมาสองยกกำลังศูนย์นี้จะได้หนึ่งครับหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็เอาทั้งหมดนี้ครับมาบวกกันเลยครับ บวกกันจะได้เอ่อสองพัน สองพันสี่สิบห้านะครับ ครับ ครับคำตอบของเราก็คือ สองศูนย์สี่ห้า ฐานสิบนะครับ ครับ ข้อแรกก็เสร็จที่เรียบร้อยครับ ครับ